สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตวาซิตี้บางกึ่งหนาปานกลางนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล ราคา เก้าพัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ เก้าสิบ บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจากเก้าสิบบาทตัวเลข
ค่ะ เอาเลขสวยอ่ะ
ตัวแรกหนูมาเลยค่ะพี่นางค่ะถ้วยก๋วยเตี๋ยวตาไก่ค่ะพี่นางค่ะ
ยังไงคะ โอ้ ตาไก่ก็มา
อ่าเรือขอบค่ะลูกค้าจ๋าตัวแรกนะคะเป็นของเลอขอบนะคะลูกค้าจ๋าปลาสีแดงแรงฤทธิ์นะคะลูกค้าจ๋าดู
ค่ะ ปา ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
สวยเลย
สวยอ่ะ ลูกค้าจ๋า เป็นหมวดวาซิตี้บางกึ่งหนา
ใช่ค่ะอุ๊ย
แต่ก็ไม่ได้หนามากนะ
เอา
ลูกค้าจ๋า ยังไงคะ
หยิบมาเจองานปักเอาตัวนี้เท่
ค่ะ อุ้ยสวยใส่ได้สองด้าน
พี่นางตัวนี้ใส่ได้สองข้างโอ้ย <laughs> ลูกค้าจ๋าอยากใส่เป็นงานปักใส่ด้านนี้
น้ำพี่ขอดูหน่อย
โอ้ <laughs> อยากใส่เป็น bomber ใส่อีกด้านหนึ่งได้
น้ำพี่ขอดูหน่อย
นะคะ
ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงสายวันนี้ช่วงเช้าวันนี้ ลูกค้าจ๋าวันพฤหัสบดีเด้อผู้ใดอย่าสะหัวเด้อลูกค้า
อุ๊ย พี่นาง
อุ้ย
สังเกต
ใส่มาจากบ้านเมื่อเช้านี้
ลูกค้าจ๋าก้อนนี้ bomber เยอะมาก
ค่ะ
ใครชอบงาน bomber ค่ะลูกค้าจ๋าดูค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
bomber ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะก้อนงานก้อนนี้
ค่ะ
bomber เยอะมากใครชอบงาน bomber แนะนำเป็นก้อนนี้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นแบบบางด้วยนะพี่นางจ๋า
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
คือแบบว่าไม่หนาไปอุ้ย Uniqlo
น้ำ ลูกค้า อันนี้หนูใส่มาจากบ้าน
อ่ะสวย
อ่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้อยากใส่ออกแนว bomber อยากใส่แนวเท่ๆแบบนี้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้
ได้
ลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้ค่ะ ไม่ต้องซักค่ะเปลี่ยนค่ะ
อ่ะไม่ต้องซัก
อ่า ไม่ต้องซักเปลี่ยน
รู้เลยเป็นคนยังไงนะคะรู้เลยพี่นางเป็นคนยังไงนะอ๋อ
สะอาดนะ อ่ะ ลูกค้าจ๋าเมื่อวานเราใส่อัน bomber เนาะ พรุ่งนี้เช้าเราเปลี่ยนมาเด้อ
อ่ะ
ชอบลายดอก ชอบลายปักค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดพูน่ะ หรือวันนี้ไปเดทกับอีกคนค่ะใส่อีก้ด้าน
ได ได
แล้วช่วงบ่ายไปอีกคน
้
เปลี่ยนอีกด้าน
อ่ะ ได้โอ้ประสบการณ์ตรงนะพ่อจ๋าประสบการณ์ตรงแบบนี้นะละเอียดแบบนี้
ลูกค้า ลูกค้าจ๋าต้นทุน เก้าสิบ บาทต่อตัว เก้าสิบ บาทต่อตัวเป็นลายปักสวยๆแบบนี้ ลูกค้าเอาไปขายได้เลยนะคะ ตัวละ สองร้อย อัพค่ะ
ได้ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ได้ บางตัวสามารถทำราคาหลัก
ได้ค่ะ
สี่ห้าร้อย ได้นะคะ
ใช่ค่ะยิ่งเป็น bomber แบบนี้ยิ่งขายดีค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่ากระสอบนี้จะเน้นเป็นผ้าบางจริงๆอาจจะมีเป็นผ้าสเวตเตอร์ปนมาบ้างในบางกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่กระสอบนะพี่นาง bomber อะ
สวยอ่ะ ค่ะ อุ้ย ค่ะเท่ อะลูกค้า
bomber อะ สวย
ลูกค้า อ่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ เก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ ได้เลย ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวเลย ลูกค้าจ๋า เก้าพัน บาท ได้ตามที่รีวิวเลย สวยนะ ลูกค้าจ๋า ไซส์โอเคด้วย ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ได้ ลูกค้าจ๋าป๊า ทคุณน่ะเก้าสิบบาท ซี เอฟ ให้เร็ว ซี เอฟ ให้ไว เก้าสิบบาท ลูกค้าจ๋าสวยๆ เท่ๆ แบบนี้คุณแล้ว
สวยมากพี่นางจ๋าอุ๊ยพี่นาง
สวยอ่ะ วิ
ใหม่มาเลยลูกค้าจ๋าอันนี้ข้างในไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนขออนุญาตไม่แกะนะเดี๋ยวลูกค้าไปดูอีกทีนึงขออนุญาตไม่แกะนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
แนะนำเลย
แนะนำเลยลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาเปื้อนดำมีเจอนะคะ ซิปแตกกระดุมแตกอาจมีเจอ น้ำมาอีกแล้ว อ๋อ อันนี้ด้านใน ป๊าดลูกค้าจ๋าต้นทุน เก้าสิบ บาทเท่านั้นโดยประมาณการ ต้นทุน เก้าสิบ บาท ลูกค้าสามารถเอาไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะพี่นางค่ะเรื่องสีสันนี่มีคะเลยค่ะอุ๊ยพี่นางเพย์บอยหรือเปล่า
ค่ะอุ้ยสวย
ป้าดอาเพย์บอยค่ะลูกค้าจ๋าเพย์บอยหนูก็มาค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
หญิงใส่ได้ชายใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ขับลงขับรถนะสายบิ๊กบงสายบิ๊กไบค์
ได้ค่ะ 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 ได้
ลูกค้าจ๋าสายกีฬาใส่ได้หมดนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
วัยรุ่นเมกาแต่ว่างานตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าพี่นาง
ได้ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ สวยอ่ะลูกค้า
พี่นาง
แล้วรู้สึกว่าผ้ากระสอบนี้ผ้าร่มกับ
ป๊า ด
bomber ค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
ป๊า ดงานปัก ละเอียดมาก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋างานปักปักที่แขนด้วยค่ะลูกค้าจ๋าปักที่หน้าเสื้อทั้งสองฝั่งนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ปักที่แขนทั้งสองแขนนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้นทุนเก้าสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋างานปักสวยๆแบบนี้เลิศๆแบบนี้ค่ะมาเลยนะคะในกระสอบนะคะ
ค่ะ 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 ป๊าด ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอ่าลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลย ลูกค้าจ๋าสวยมากลูกค้าจ๋ากระสอบนี้งานอีหลีใส่ได้ทั้งผู้หญิงใส่ได้ทั้งผู้ชาย
จียูค่ะ สวยเนาะ
ไซส์มีตั้งแต่ S M L นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่เราก็ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะเจอผู้หญิงกี่ตัวผู้ชายกี่ตัว M กี่ตัว L กี่ตัว S กี่ตัวไม่ได้การันตีนะคะ แต่ว่ารวมค่ะ รวมในนี้หมดเลย ลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีคละมานะคะ แต่สวยอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะมาเลยค่ะพี่นางค่ะวันนี้เราแบบว่าโชว์สาย
ค่ะ
bomber เลยสำหรับใครที่ชอบ
ค่ะ
bomber นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อุ๊ย
สวยเนาะอุ๊ยสีนี้ก็สวยพี่นาง
สวยป้าเราไปใส่อันขับดิกดิกกะไบกัน
อุ๊ยสีนี้สวยบิ๊กเอาบิ๊กกะไบ
ดิกกะไบกัน
บิ๊กกะไบตอนนี้ไม่มีบิ๊กไบค่ะ
ขับสกูปปี้ไปก่อน
ซื้อชีสไบในเซเว่นไปก่อนนะ
โอ้ยเนาะอ่ะลูกค้าจ๋าสวยจริงๆค่ะ
อ่ะ สวยๆอ่ะต้นทุนเก้าสิบบาท
แนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้แนะนำเลย ลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลย ได้ตามรีวิวทุกตัวค่ะ bomber หลายหลายแล้วก็เจอผ้าบางด้วยนะคะ
พี่นาง เหมาะกับพี่นางมาอีกแล้ว
ยังไงคะ
ใส่ได้สองทาง
เอา
ตัวนี้เหมาะกับคู่รักนะหนูว่า ฝั่งนี้ผู้หญิงใส่ลูกค้าจ๋าฝั่งนี้ผู้ชายใส่ลูกค้าจ๋าเป็นสีแบบว่านี้ฝั่งนี้ก็โทนผู้หญิง
ค่ะ อ่า
ฝั่งนี้ก็โทนผู้ชาย
ค่ะ
ใส่ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าใส่ด้วยกันได้นะคะอ่ะเราเป็นผู้หญิงเราใส่ฝั่งผู้หญิง
ใส่ด้วยกันได้ เอาอันนี้ก็ใส่ได้สองทาง
ไหนคะ
นี่เด็
เท่เนาะ
วันนี้ใส่อันแบบเรียบๆพรุ่งนี้ค่ะอยากใส่แบบแนวเดี๋ยวลองให้เบิร์ลูกค้าจ๋า
<laughs> มันไม่แล้วนะคะลูกค้าจ๋ามันต้องลองให้ดูนะคะ
อ่ามันไม่แล้วลูกค้าจ๋าต้องลองให้ดูต้องใส่หุ่นใส่ไม้แขวนให้ดูค่ะลูกค้าจ๋าจะเห็นทรงที่สวยงามนะคะ
วิ แรงเลอร์ก็มา
อุ้ยไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลย
พี่นางค่ะ แรงเลอร์นะป๊าดแรงเลอร์ค่ะลูกค้าจ๋าเบลเลอร์เทอร์เลยนะคะป้ายนะคะ
โอ้ ค่ะ อ่า อันนี้เป็นแนวกระดุม
วิ พี่นาง
หวีมาใหม่อ่ะ
ป๊าดลูกค้าจ๋าใหม่ไม่ใหม่ดูใส่ถุงมาเลยลูกค้าจ๋ามาแบบนี้เลยนะคะลูก่ค้าจ๋า
ป๊า ดอ่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เป็นแบบว่าแนวกระดุมค่ะน้ำค่ะเป็นแนวป๊อกแป๊กอ่ะอยากใส่แบบทางนี้สีแบบเรียบๆนะคะออกแนวสไตล์แบบ
อ่ะ อ่ะ
bomber ลูกค้าจ๋าตกช่วงบ่ายค่ะฉันเปลี่ยนใจ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายเปลี่ยนใจแบบว่าเป็นคนสองโลกโลกสองใบ
อ่ะสองโลมีโลกสองใบ
อ่ะช่วงบ่ายเปลี่ยนใจค่ะตัวเดียวกันนะช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนี่รัดผู้ไว้รัดผู้ไว้
เอาอย่างเท่
อ่าลูกค้าจ๋านี่รัดสแวมแปมไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนเก้าสิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเก้าสิบบาทลูกค้าไปขายได้เลยนะตัวละสองร้อยห้าสิบได้สามร้อยได้ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครชอบงานผ้าบางนี่ผ่านกระสอบนี้ไม่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าไอ
ค่ะ
Uniqlo ค่ะบางกระสอบนี่เมนปนเป็นผ้าสเวตเตอร์นะ
เอา ค่ะ
แต่กระสอบนี้ลูกค้าจ๋าจากที่ลื้อๆส่วนใหญ่คือเน้นเป็นผ้าล่ม
ผ้าร่มใช่ค่ะแล้วก็ bomber
ผ้าล่มบาง ใช่ค่ะสวยเด้ออุ้ยเนี่ย bomber อะ
ป๊า ดลูกค้าจ๋า สวยอ่ะ
บอกอุ้ยอุ้ยนี่สวยจัง
อุ้ยเพิ่งเจอสเวตเตอร์อ่ะลูกค้าดูใกล้ๆถึงเขาจะเป็นเนื้อสเวตเตอร์แต่หนูว่าเนื้อกำมะหยี่มากกว่านะลูกค้าดู
ใช่เหมือนเนื้อกำมะหยี่
เหมือนเนื้อกำมะหยี่นะคะแต่ด้านในจะเป็นซับค่ะด้านในเป็นซับผ้าร่มสิวยลูกค้าแล้วเป็นสีกรมเป็นลายปักดอกลูกค้าจ๋าสวยเก้าสิบบาทกระสอบนี้
ว
เก้าพัน บาทต้นทุนเก้าสิบบาทลูกค้าจ๋า
มาอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใส่สองฝั่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้อยากเป็นสาวเท่ๆหน่อยอยากเป็นสาวแนว
ค่ะ
sport sport หน่อยห้าวๆหน่อยใส่ฝั่งนี้ค่ะลูกค้าจ๋าพอดีว่าตอนเช้าคุณแม่นัดไปทำบุญพี่นางคะกลับฝั่งใส่ค่ะเป็นลูกไม้
ค่ะ ว่า อ่า ป๊า ด อุ้ยสายบุญก็มา
ลูกค้าจ๋าเขา เขาใส่ได้สองฝั่งนะเพราะว่ากระเป๋าจกเขาอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ค่ะ กระเป๋าจก
กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าอะไรฮึ
อ่ะ
กระเป๋าล้วง
กระเป๋าจกกระเป๋า
เออกระเป๋าล้วงเขาอยู่ฝั่งนี้นะคะลูกค้าจ๋าเขาอยู่สามารถใส่ได้สองฝั่งลูกค้าจ๋าสวยๆแล้วเป็นกุลสตรีใส่ฝั่งนี้
ค่ะ ได้เลย
เป็นสาวเท่ๆห้าวขับบิ๊กไบค์ใส่ฝั่งนี้ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยเท่อะ
อ่า อันนี้พี่ยกให้น้ำค่ะ
อันไหนคะ
แนวแบบ sport sport
ป๊า ดอุ้ย
ใส่ได้สองด้าน
ตาลาย
ใส่ได้สองด้านออกแนวแบบ sport sport นิดนึง
ใช่นี่คุณผู้ชายใส่ได้นะเท่นะพี่นางจ๋าเท่เลย
อุ้ยสวย เท่ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าหนูจะไม่พูดคำอื่นนอกจากว่ากระสอบนี้ผ้าร่มเยอะ
ใช่ค่ะ
กระสอบนี้ bomber เยอะกระสอบนี้ผ้าร่มเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยใครสนใจ ซี เอฟ ได้เลยได้ตามรีวิวนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ผ้าร่มเยอะกระสอบนี้
ใช่ค่ะ
bomber เยอะลูกค้าจ๋าสวยมาก
ใช่ค่ะ ในเมื่อพี่นางไม่พูดคำอื่นหนูจะพูดคำว่าใช่ค่ะ
พี่จะไม่พูดคำอื่น
ต้นทุนเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
สวยอ่ะ
ป๊า
สวยเลยลูกค้าจะอุ๊ยเนี่ยพี่นาง
ด อุ๊ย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 ลูกค้า
ป๊าดอันนี้อุ๊ยนี่ปักตรงแขน
ป๊า
สวยอ่ะน่ารัก
ดดิสนีย์มิกกี้เมาส์
อุ๊ย ก็มา
อุ๊ยลูกค้า
คือว่า
ดิ
เราลื้อกันไม่ทันลูกค้า
ดิสนีย์มิกกี้เมาส์สีม่วงสวยสวย
อุ๊ยพี่นาง เป็น bomber ดอกกุหลาบ
สวย
สวยมาก กระสอบนี้สวยมาก
เอา
ขออนุญาตรีวิวประมาณครึ่งชั่วโมงลูกค้าจ๋าขออนุญาต
ได้ ถึงเที่ยงเลยเนาะ
ถึงเที่ยงเลยนะคะ กระสอบนี้พอนะคะลูกค้าอุ้ยพี่นาง
ป๊า ดลูกค้าจ๋า
อันนี้มาอีกแล้ว
อะไรคะอุ๊ย
ข้างนอกข้างในเป็น
สองด้าน
ลูกไม้
อ่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าข้างนอกเป็น bomber ป้าสำเนียงลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นลูกไม้แล้วก็เป็น
ข้างนอกเป็น bomber ไปแล้ว
bomber นะคะ
อ่ะ ไปแล้วลูกค้าจ๋าขอปิดท้ายดิสนีย์มิกกี้เมาส์ตัวนี้ไดเบอร์อุ้ยสวยขอด้านหลังนะ
วีสวย ข้างล่างยังไม่ได้รื้อนะคะลูกค้าจ๋ายังมีเนาะ
ขอด้านหลังนะคะลูกค้าจ๋า
นี่ bomber อีกแล้ว
ลูกค้า สวยอีหลีขอด้านหลัง
นี่ bomber อีกแล้ว
bomber อีกแล้ว
ค้าจ๋า ปาด
อ่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ลายปักอ่ะ ลายปักสวยๆอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ก็ลายปัก
อุ้ยสวยอ่ะ
ลายปักสวยๆลูกค้าจ๋าสามตัวเรียงกันดิสนีย์ลายปักลูกค้าจ๋าอ่ะนี่เลยป้าสะอ่อนแห้งลูกค้าจ๋า
สวยเลย
ซี เอฟ ให้เร็ว ซี เอฟ ให้ไวกระสอบนี้สวยจริงสวยจังลูกค้าจ๋าสวยวัวตายควายล้มไปเลยลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะปัดโอ้
งามอีหลี อ่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตวาซิตี้บางกึ่งหนาปานกลางนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะสี่สิบห้าโลราคา เก้าพัน บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ เก้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ